นะคะเราจะเริ่มส่งของให้ลูกค้าวันที่ 12 นะคะ แต่ถ้าเกิดมาก่อนเนี่ยมาปุ๊บส่งปั๊บเลย มาของปุ๊บส่งปั๊บเลยนะคะ บอกเลยมาปุ๊บส่งเลยเราไม่รออยู่แล้ว เพราะเราก็เป็นคนที่อยากขายของ ไม่มีร้านไหนที่ไม่อยากขาย ไม่มีลูกค้าร้านไหนที่ไม่ต้องการลูกค้าไม่เราต้องการลูกค้าค่ะ
นี่
Love you I love you
มี กล่อง ไม่กล่องนึงจ้ะอ๋อ
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
อืม
ครบ ไหน
ยกเขาเลย
อันนี้ยังไม่ได้กิน
ไหน
รูดไปแล้วติดไปแล้วน่ะ ใช่ รูดไปแล้วติดแล้วติดแล้ว
เคลียร์ของเคลียร์ที่นะคะเคลียร์ที่เพราะเดี๋ยวของเนี่ยเดี๋ยวมารับอีกรายหนึ่ง
เทียงใส่กล้องแล้ว โอเคตามนั้น
เดี๋ยวมารับอีกรายหนึ่ง
นู่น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 ข้างในนู่น
นี่ไง
นี่พี่จ่ายอีกสาม
ของคุณบอดนะ10 20 30 40 45ขาดอีก2ตั้งครับ
คุณเอามาส่งอะไรนะ
เอ้ย
ขออีก2ตั้ง
อันนี้เอาป่ะอันนี้เอาป่ะ
ไม่อันนี้ของคุณบอสอันนี้ของคุณบอส
ไม่เอางั้นตั้งตรงนี้ ขอตั้งตรงนี้เลย
ขอตั้งอีก2แถวครับผมตั้งขึ้นอีกสอง
ใครสั่งอะไรครับ เนี่ยกาแฟ
สุดจีนสุดใจขอบคุณนะคะเฮงเฮงเฮงไปด้วยกันนะคะ ลูกค้าบอกเลยแม่ขายได้ลูกค้าก็จะได้เหมือนกันนะคะแกไม่เอาเปรียบลูกค้าอยู่แล้วอย่างที่แกทำกล่องสุ่มมาเมื่อกี้นะคะที่ลุ้นรับนะคะราคา 50 บาทนะคะ100,000
ลองตั้งดูก่อนแล้วก็ได้ 100,000 บาท
บาทจากแบรนด์เนี่ยบอกเลยได้รับแน่นอนไม่มีเนช่วยนะคะลูกค้าคนไหนได้รับ
ตั้งอีก2แถวเลยพี่หนุ่มพี่ถ่ายรูป
รอมาก่อนนะคะ ที่หวานปักหมุดไว้ตรงนี้นะคะสามารถสั่งได้เลยนะคะปักหมุดไว้ตรงนี้นะคะ
45อยู่เลยไข่10 ลัง 2 4 6 8 9อีกลังหนึ่ง ไม่ข้างหน้าไม่ได้ครับข้างเลย
400 ลังใส่หมดได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอดูนะคะใส่หมดจริงๆนะคะรถคันนี้
หมด
เอาไปหมดมาใหม่แล้ว
ไปเปลี่ยนมาใหม่ ใส่หมดจริงๆ100 ลัง
โอ MG
เอาไปเปลี่ยนในหลังคามัน
เจลี7 ตัว
น่าจะสั่งข้าวอ่ะ
อยากกินข้าวก็สั่ง
ชัดเจน
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะคะ100 ลังจะอยู่ในรถ
B12
นะคะก็จะอยู่ใน
อันนี้กล้องหรือโทรศัพท์